ชอบมันก็เยอะและมันไม่ชอบคนอื่นก็เยอะนะครับเห็นไหมเดี๋ยวเนี่ยครับมันทำอย่างนี้บ่อยๆเกิดมันห้ามใจกันไม่ไหวนะเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้นแหละ นะครับไอ้จำเลยมาทำก็ทำเขาบางทีมันไม่ได้เตรียมตัวมาแล้วไอ้คนที่ไปเนี่ยมันเตรียมตัวไปล่ะ นะครับไปทำให้จำเลยถึงตายเนี่ยมันยุ่งนะถ้าไอ้จำเลยไปทำคนอื่นตายเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมล่ะยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าคนอื่นทำให้จำเลยตายนะมันเดือดร้อนถึงนะครับ พ่อแม่น้องชมพู่เดือดร้อนถึงน้าแตด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเขาจ้างมาฆ่านะครับเห็นไหมล่ะ นี่แหละนะครับเพราะว่ามันทะเลาะกันอยู่ไงนะครับเพราะมันเป็นคดีเกี่ยวข้องกันอยู่ไงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวอนนะครับ ขอวอนให้เจ้าหน้าที่นะครับเอาตัวจำเลยไปเก็บไว้ในคุกก่อน นะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวจำเลยเอง นะครับและเพื่อความปลอดภัยนะครับของพ่อน้องชมพู่แม่น้องชมพู่แล้วก็น้าแตด้วยนะครับเรื่องมันจะได้ไม่บานปลายนะครับ มันรอลงอาญาอยู่นะครับนะภายใน2 ปีนี้นะครับอย่าก่อเรื่องอันนี้มันก่อเรื่องเองแล้วขังได้แล้วนะครับอย่าปล่อยมันนะครับจริงๆนะครับถ้าขืนปล่อยอย่างนี้นะครับสักวันหนึ่งนะครับเรื่องที่เราไม่อยากจะเห็นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะครับ นะครับจริงที่สุดเราเอามันเข้าคุกไปก่อนแล้วมันกลางไม่ทั้งผัวทั้งเมียลุงพูดถูกนะครับจริงๆนะครับคุณกนกดอกคูณนะครับ ถ้ามันตายนะเห็นไหมล่ะนะครับความบรรลัยนะครับ มันก็จะไปถึงไหนล่ะครับเห็นไหมทุกคนมันก็จะโยนให้กับพ่อแม่น้องชมพู่เห็นไหมขนาดทุกวันนี่พวกมันก็ยังโยนให้พ่อแม่น้องชมพู่เลย นะครับทุกวันนี่นะโยนให้น้าแตเลยนะครับถ้าไอ้จำเลยมันพลาดพลั้งโดนฆ่าตายเนี่ย นะครับ มันด้วยการทะเลาะกันอย่างนี้นะครับนี่แหละนิสัยมันนะครับ ถ้ามันไปเจอนักเลงตัวจริงแหละมันจะทำยังไงนะครับไม่ใช่นักเลงเก่าอย่างลุงมงคลนะถ้ามันไปเจอนักเลงใหม่ๆเนี่ยนะครับมันตายนะครับ เห็นไหมเขาก็เอามันตายแน่คนที่เขาไปหามันต้องนะครับมันบางทีมันเตรียมตัวไปจำเลยไม่ได้เตรียมตัวเนี่ยถ้าคนอื่นตายยังไม่เดือดร้อนนะครับ ไอ้จำเลยแค่ติดคุกนะครับแต่ถ้าจำเลยตายเนี่ยมันเดือดร้อนถึงแม่น้องชมพู่น้าแต่นะครับบักจำเลยมันโหดอ่ะเมียมันนะโรคเจอตีนมาแล้วประจำนะครับนะเดี๋ยวหวังว่าจำเลยคงไม่โดนใครตัดตอนนะครับกรรมเลยนะครับกรรมนะครับนะกดไลค์แล้วครับพูดถูกต้องแล้วครับคุณสมจิตนะครับลุงมงคลเป็นห่วงนะครับแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเดือดร้อนด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเดือดร้อนด้วยนะครับ นะก็คือไม่ดูแลไงนะครับไม่มีใครนะครับจำเลยมันติดคดีนะครับฆ่าเด็กนะครับ คนก็ขึ้นค่อนประเทศไม่ชอบจำเลยนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับคนค่อนประเทศก็ไม่ชอบจำเลยเหมือนกัน นะครับก็ไม่ชอบจำเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับการให้มันอยู่ข้างนอกนี่อันตราย นะครับ เกิดว่านะมันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยแหละใครจะรับผิดชอบ นะครับเจ้าหน้าที่ก็ไม่เห็น ไปดูแลมันเลยเห็นไหมล่ะ เจ้าหน้าที่ต้องส่งคนไปประกบดูแล นะครับเจอของจริงรับรองว่าตายเหมือนหมาข้างถนนนั่นแหละครับเนาะวีรพงษ์เกยุราพันธ์นะครับมันก็จะเดือดร้อนนะครับมันก็จะเดือดร้อนพ่อน้องชมพู่แม่น้องชมพู่ทั้งที่เขาไม่รู้เรื่องอีกนั่นแหละนะครับพยานโจทก์100 ปากนะครับนะมันเทียบกับพยานนะครับนิติศาสตร์นะครับไม่ได้ก็คือ นะครับดูหวย30 ล้านเป็นตัวอย่างนะครับความจริงคือความจริงนะครับใช่นะครับนะคุณสมจิตงูสิงเข้าล่างนะครับงูสิงเข้าล่างนั่นแหละครับ เห็นไหมล่ะ นะครับบ่าย2 ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเย็นนี้เราเจอกันใหม่นะครับเนาะเย็นนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับนะสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับนะทั้งสมาชิกนะครับแล้วก็ FC นะครับทั่วไปนะครับ เมียมัน โดกนะจำเลยนะครับแทงทุกคืนนะทุกคืนนะโอ้ ที่มันจะมีปัญญาเลยนะครับไงดอสั้น นะครับเห็นนะครับเจ๊บุษบาว่าละกันลายนิ้วมือด้วยค่ะอ้าวนี่แหละครับงานนี้นะครับจบเลยนะครับยังไงมันก็ไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ต้องรีบนะครับพิจารณานะครับถ้าคดีนี้มันผิดจริงนะครับรีบนะครับได้จังหวะโอกาสก็เอามันไปอยู่ในคุกเถอะนะครับมันอันตรายนะครับมันอยู่ข้างนอกมันเป็นอันตรายเพราะอารมณ์ฉุนเฉียวนะครับ มันก็บอกนะครับมันก็เปิดเผยมาเวลามันทำอะไรลงไปมันไม่รู้สึกตัวนะครับรู้สึกตัวอีกทีก็เห็นเลือดไปแล้วเห็นไหมล่ะตรงนี้แหละครับอันตรายนะครับนะสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับสวัสดีครับ